ทีเด็ดของร้านหลงเหมินนะคะ ที่ทุกคนมาแล้วต้องรับประทานคืออะไรคะคุณยุ้ย
หอยจ้อปูค่ะ
ที่นี่นะคะ มีนี่เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นปูก้อนนะคะ เนื้อปูเน้นๆเลยค่ะ เป็นปูก้อนค่ะ
จะเปิดให้ดูว่ามีทุกก้อนนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะโอ้โหจะบอกว่าลูกหนึ่งเนี่ยกินคนเดียวก็จุกๆไปแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาใส่ปูก้อนนะคะน่าทานนะคะ และเรานะคะสามารถนะคะที่จะซื้อแบบเอาไปทำรับประทานเองด้วยใช่ไหมคะคุณยุ้ย
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ชิมรสชาติหอยจ้อแสนอร่อยสูตรลับของหลงเหมินแล้วนะคะ เราสามารถซื้อกลับไปรับประทานเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ มีทั้งสั่งให้ทอดแล้ว แล้วก็มีทั้งแบบเอาไปแช่ฟรีซนะคะ เพื่อเก็บไว้ทอดเองนะคะ ไหนให้คุณยุ้ยแนะนำว่าถ้าเราจะซื้อหอยจ้อเนี่ยไปรับประทานเองที่บ้านมีแบบไหนบ้างคะแนะนำเลยค่ะ
ของทางร้านเราก็จะมีปูก้อนนะคะ แพ็คหนึ่งยี่สิบลูกหกร้อยค่ะ แล้วก็จะมีปูหวีเนื้อปูตรงปกนะคะ แพ็คหนึ่งยี่สิบลูกเหมือนกันห้าร้อยค่ะ แล้วก็จะมีจ้อมินิแพ็คหนึ่งสองร้อยมีสามสิบลูกค่ะ
รู้สึกว่าไอ้จ้อมินิเนี่ยจะขายดีสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมไหนลองเล่าซิทำไมจ้อมินิขายดีสุดคะ
เออมันมันกินง่ายแล้วมันก็แบบ
อย่างนี้ไม่มินินะคะอันนี้ลูกใหญ่ค่ะมินินี่เล็กกว่านี้หน่อยนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงขายดีขายดีของหลงเหมิน
มันกินพอดีคำอะค่ะ แล้วมันก็กรอบกรอบอร่อยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ฮอตที่สุดของหลงเหมินเลย และจ้อมินิเริ่มต้นที่ชุดเท่าไหร่คะคุณยุ้ย
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ เราจะได้จ้อมินินะคะ สามารถรับประทานเล่นได้เลยนะคะ เป็นของดีของฝากของจังหวัดชลบุรีค่ะ
You better wait here. I'll be back in ten minutes.
Ten minutes is a long time to be away from.